สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมนซี่ดวงกมลสืบสิงคารค่ะ
ค่ะดิฉันแพรวพาวพันธ์ยำสอนค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวอบจนะคะ ซึ่งจะมาพูดคุยเกี่ยวกับภารกิจหน้าที่โครงการกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารนะคะรวมไปถึงสาระความรู้นะคะต่างๆที่จะมอบให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะคะแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะตลอดจนการส่งเสริมการประกอบอาชีพด้วยค่ะ
ในทุกวันพุธนะคะ ช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ช่องทาง Facebook Live เพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะและก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะมีหน้าที่ดูแลนะคะรับผิดชอบความสุขนะคะความทุกข์ของพี่น้องประชาชนค่ะหรือว่าดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะแล้วก็ได้ทุ่มเทนะคะพัฒนาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะเพื่อนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะที่ยั่งยืนค่ะแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีนั่นเองนะคะ
ภายใต้วิสัยทัศน์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เมืองแห่งการพัฒนาคู่คุณภาพชีวิตที่ดีในวิถีเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ค่ะและก่อนที่จะไปพูดถึงภารกิจโครงการต่างๆนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะหรือจะเป็นในเรื่องของแผนพัฒนาต่างๆนะคะเรามาทำความรู้จักค่ะกับคณะผู้บริหารนะคะหัวหน้าส่วนราชการบุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์กันนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งคณะผู้บริหารนะคะ หัวหน้าส่วนราชการและบุคลากรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ได้ร่วมกันขับเคลื่อนนะคะ และพัฒนาภารกิจต่างๆ
ค่ะ
ให้กับพี่น้องประชาชนในทุกๆด้านค่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักกับคณะผู้บริหารชุดนี้เลยค่ะ
เหล็กน้ำพีลือเลื่องเมืองลางสาดหวานบ้านพระยาพิชัยดาบหักถิ่นศักดิ์ใหญ่ของโลก จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคเหนือตอนล่างเป็นประตูขึ้นสู่ดินแดนล้านนาตะวันออกอุตรดิตถ์หมายถึงเมืองท่าแห่งทิศเหนือเป็นเมืองตำนานแม่ไม้ลับแลและเมืองถิ่นกำเนิดของวีรบุรุษกู้ชาติพระยาพิชัยดาบหักทหารเอกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดอุตรดิตถ์มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดสุโขทัย ซึ่งมีจำนวนประชากรมากกว่า สี่แสน คน โดยการปกครองแบ่งออกเป็น เก้า อำเภอ หกสิบเจ็ด ตำบล หกร้อยสิบสาม หมู่บ้าน ซึ่งมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นองค์กรหลักในการเชื่อมโยงโครงข่ายที่สำคัญในจังหวัดอุตรดิตถ์ มีหน้าที่พัฒนาจังหวัดทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา สาธารณสุข การอาชีพ สาธารณูปโภค และสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นในการพัฒนาท้องถิ่น โดยการนำของฝ่ายบริหาร นำโดย นายชัยสิริสุภรักษ์จินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ และรองนายกได้แก่ นายชลิตธนวัฒน์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ นายสมชายชัยพันธ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ เลขานุการนายกสองท่าน ได้แก่ นายสมชายตรัสวงศ์ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ นายวิรัตจำนงรัตนพันธ์ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วย นายวิชาญโลประเสริฐ ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ และนายจักราวัฒหงษ์ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ฝ่ายนิติบัญญัติ นำโดย นายชลาวุฒิบุญเกต ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ นายชวลิตวีระสิริวัฒน์ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ นายไพศาลภูริสัตว์ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ และนางยุพินท้าวเทพ เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้แก่ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ เขตหนึ่ง ร้อยตรีเครือ มีสุข เขตสอง นายทองอยู่ ล้อมวลีรักษ์ เขตสาม นายนฤปนาถ อุมรินทร์ เขตสี่ นายชลาวุฒิ บุญเกต เขตห้า นางสาวสกุลวรรณเอี่ยมสกุล เขตหก นายปองภพ บุญอินเขียว เขตเจ็ด นายสราวุธ รอดภัย เขตแปด นางยุพิน ท้าวเทพ อำเภอลับแล เขตหนึ่ง นายวิเลาะคำพุก เขตสอง นายเรวัตแก้วเปี้ย เขตสาม นายบังเอิญเพ็งเปลี่ยน อำเภอตรอน เขตหนึ่ง ดร.อุดมศักดิ์จากน้ำอ่าง เขตสอง นายชวลิตวีระสิริวัฒน์ อำเภอพิชัย เขตหนึ่ง นางปัญญาสอนหว่าง เขตสอง นายพิสารปั่นวงกอ เขตสาม นายบัญชาเมฆนุ้ย เขตสี่ นายไพศาลภูริสัตว์ อำเภอท่าปลา เขตหนึ่ง นายปรีชาพิมสาร เขตสอง นายมาโนชขำทอง อำเภอน้ำปาด เขตหนึ่ง นายจิรศักดิ์กองมา เขตสอง นายประจวบอองกุลนะ อำเภอทองแสนขัน นายสภาสินอิริยา อำเภอฟากท่า นายเสน่ห์ดีมี และอำเภอบ้านโคก นางคำล่าดวงสุภา ฝ่ายข้าราชการ นำโดย นายดำรงทองศรี ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ และนายนันทสิทธิ์โพงาม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยแบ่งส่วนราชการภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เป็น เก้า ส่วนราชการและ หนึ่ง หน่วยตรวจสอบภายใน ดังนี้ สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานราชการทั่วไป งานนิติการ และงานอำนวยการขององค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยมีนางวันทยาโตมี ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด สำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานกิจการสภา งานการประชุมสภาขององค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยมีนางสาวสิริวรรณเขียวสะอาด ดำรงตำแหน่งเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด กองคลัง มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานการเงินและบัญชี การบริหารงานคลัง งานเร่งรัดและจัดเก็บรายได้ โดยมีนางสาวทิติรัตน์วงกำ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง กองช่าง มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการสำรวจ การออกแบบ การก่อสร้าง การซ่อมบำรุง งานเครื่องจักรกล และงานทางหลวงท้องถิ่น โดยมีนายอารัชวินเวงวัฒน์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองช่าง กองสาธารณสุข มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการบริหารงานทั่วไปด้านสาธารณสุข งานควบคุมและจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อม การบริหารงานสาธารณสุข งานสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี และงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนายนิมิตณัฐวรพงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุข กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ มีหน้าที่ความรับผิดชอบ เกี่ยวกับงานวิเคราะห์นโยบายและแผน งานงบประมาณและเงินอุดหนุน งานตรวจติดตามและประเมินผล และงานประชาสัมพันธ์ โดยมีนายเจริญนาคปิ่น ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีหน้าที่ความรับผิดชอบ เกี่ยวกับงานบริหารการศึกษา งานส่งเสริมการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โดยมีนายนันทสิทธิ์โพงาม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กองพัสดุและทรัพย์สิน มีหน้าที่ความรับผิดชอบ เกี่ยวกับการจัดหาพัสดุ งานทะเบียนพัสดุและทรัพย์สิน โดยมีนายวีพัฒน์คงทิติวัฒน์กุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองพัสดุและทรัพย์สิน กองการเจ้าหน้าที่ มีหน้าที่ความรับผิดชอบ เกี่ยวกับงานสรรหาและบรรจุแต่งตั้ง งานส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร งานวินัยและส่งเสริมคุณธรรม โดยมีนายมงคลเฮียงก่อ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ หน่วยตรวจสอบภายใน มีหน้าที่ความรับผิดชอบ เกี่ยวกับงานตรวจสอบภายในขององค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยมีนางสาวดารณีกาสมบูรณ์ ดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยตรวจสอบภายใน โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์มีโรงเรียนในสังกัดจำนวนหนึ่งแห่ง ได้แก่ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ และยังมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน สี่สิบ แห่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ดังวิสัยทัศน์ เมืองแห่งการพัฒนา คู่คุณภาพชีวิตที่ดี ในวิถีเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อสักครู่นะคะเราได้ทำความรู้จักกับคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและบุคลากรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราไปแล้วนะคะซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละค่ะที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะในการพัฒนาทุ่มเทนะคะภารกิจต่างๆนะคะให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์อย่างมีคุณภาพและยั่งยืนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะพี่มนต์เพราะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะที่ครอบคลุมพื้นที่ทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงการบริการสาธารณะนะคะจึงต้องมีการจัดการในภาพรวมนะคะให้จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยเป็นไปความต้องการของประชาชนมากที่สุดค่ะพี่มนต์
โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะได้ขับเคลื่อนและพัฒนาภารกิจต่างๆด้วยยุทธศาสตร์ทั้งเจ็ดด้านนะคะอยากรู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างไปดูที่ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งกันก่อนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ยุทธศาสตร์ด้านสังคมและคุณภาพชีวิตนะคะนั่นก็คือเป็นการพัฒนาส่งเสริมนะคะและการสงเคราะห์คุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ
ค่ะ
สตรีเด็กเยาวชนและผู้ด้อยโอกาสนะคะเพื่อที่จะให้มีสังคมที่พึ่งพาตนเองได้และเท่าเทียมกันค่ะ
อาใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็รวมไปถึงการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพนะคะของชีวิตประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะมีความเข้มแข็งค่ะพี่มนต์ตามแนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
รวมไปถึงยังมีการส่งเสริมสาธารณสุขให้มีคุณภาพนะคะทั่วถึง
ค่ะ
สนับสนุนการป้องกันโรคระบาดในทุกๆประเภทเลยนะคะสนับสนุนป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมและการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะเรายังจัดให้มีกิจกรรมแพทย์ฉุกเฉินด้วยนะคะ
อา ใช่ค่ะ
ซึ่งนี่ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่หนึ่งค่ะด้านสังคมและคุณภาพชีวิตค่ะน้องแพรว
ค่ะเรามาต่อกันที่ยุทธศาสตร์ที่สองค่ะพี่มนต์เป็นในเรื่องของด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะก็จะเป็นการพัฒนานะคะและปรับปรุงค่ะเส้นทางคมนาคมให้ได้มาตรฐานนะคะสะดวกปลอดภัยมีแสงสว่างเพียงพอด้วยนะคะแล้วก็มีระบบโลจิสติกค่ะที่เชื่อมต่อกันสร้างมูลค่านะคะแก่สินค้าค่ะและการบริการเพื่อรองรับประชาคมอาเซียนด้วยค่ะ
นั่นแหละค่ะนอกจากสาธารณูปโภคนะคะเกี่ยวกับด้านการคมนาคมแล้วเรายังมีการพัฒนานะคะแหล่งน้ำนะคะเพื่อการเกษตรและเพื่อการอุปโภคบริโภคด้วยรวมถึงการพัฒนาปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคให้ได้มาตรฐานและเป็นการวางผังเมืองนะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มาต่อกันที่ยุทธศาสตร์ที่สามค่ะนั่นก็คือด้านการส่งเสริมอาชีพการลงทุนพาณิชยกรรมและการส่งเสริมการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะซึ่ง
ค่ะ
ด้านนี้นะคะเราจะเป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเครือข่ายอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะคะ
ค่ะ อาใช่ค่ะแล้วก็ยังมีการส่งเสริมกลุ่มผลิตภัณฑ์อาชีพนะคะในเรื่องของการขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้านะคะแล้วก็เป็นช่องทางค่ะที่ช่วยในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยค่ะ
ถือว่ามีความสำคัญนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามีผู้ผลิตแล้วแต่ถ้าไม่มีช่องทางในการจำหน่ายหรือไม่มีใครมาสนับสนุนในการซื้อสินค้าไปนะคะเศรษฐกิจของเราก็จะอยู่แค่
อา ค่ะ
ผลิต
ใช
เราจะ
่
ไม่มีการขับเคลื่อนมูลค่านี้
ใช่ค่ะแล้วก็จะไม่มีการขยายไปสู่จังหวัดอื่นๆหรือ
ใช่ค่ะ
อ่าพื้นที่อื่นๆด้วยนะคะเพราะว่าถ้าอย่างสมมติว่าเรามีการประชาสัมพันธ์แค่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดอื่นๆก็จะไม่ทราบเนาะเราก็จะต้องมีช่องทางการจำหน่ายนะคะเช่นพวกสื่อโซเชียลมีเดียด้วยอา
ใช่ค่ะ ใช่ตอนนี้มีความสำคัญทีเดียวค่ะเพราะว่าตอนนี้จะซื้ออะไรผ่านมือถืออย่างเดียวนะคะเราก็มาร่วมกันขับเคลื่อน
ใช่ค่ะ อา ค่ะ
ด้านนี้ไปด้วยกันนะคะไปดูยุทธศาสตร์ที่สี่เลยค่ะน้อง
ค่ะ ใช่ค่ะยุทธศาสตร์ที่สี่นะคะก็จะเป็นในเรื่องของด้านการบริหารค่ะจัดการและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ด้านนี้นะคะจะเป็นการปลูกจิตสำนึกการป้องกันอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะทรัพยากรน้ำและป่าไม้นะคะในพื้นที่ลุ่มน้ำน่านและ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลุ่มน้ำสาขานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะก็คือการสนับสนุนค่ะการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการขยะมูลฝอยนะคะสิ่งปฏิกูลและน้ำเสียค่ะแล้วก็มลพิษทางอากาศและทางเสียงด้วยนะคะก็จะเป็นการบูรณาการร่วมกันนะคะสนับสนุนส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนนั่นเองค่ะ
นั่นค่ะตอนนี้นะเรายังมีการ ผันตัวเองนะคะเพื่อมาใช้พลังงานทดแทนนะหลายบ้านเลยนะใช้พลังงานอะไรโซลาร์เซลล์
ค่ะ ใช่ค่ะ อาใช่ค่ะ
นะตอนนี้ทุกคนก็พยายามจะหันมาพึ่งพาตนเองให้ได้เพราะว่าพลังงานตอนนี้ หายากจริงๆนะคะมาต่อยุทธศาสตร์ที่ห้าค่ะด้านการศึกษาซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้ยุทธศาสตร์ด้านอื่นๆนะคะยุทธศาสตร์ด้านนี้ค่ะจะเป็นการสนับสนุนการศึกษาทั้งในและนอกระบบให้ได้มาตรฐานนะคะรวมไปถึงเป็นการพัฒนาแหล่งเรียนรู้นวัตกรรมและเทคโนโลยีนะคะเพื่อการศึกษานั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีการเสริมสร้างนะคะจริยธรรมคุณธรรมและศีลธรรมค่ะแก่ผู้เรียนนะคะและบุคลากรทางการศึกษาค่ะตลอดจนการส่งเสริมนะคะและพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดค่ะซึ่งโรงเรียนในสังกัดของเราก็คือโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมคู่กันไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะมาต่อกันที่ยุทธศาสตร์ที่หกค่ะพี่มนต์ยุทธศาสตร์ที่หกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของด้านการกีฬานะคะศาสนาและวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมกิจกรรมนะคะในเรื่องของทำนุบำรุงศาสนาค่ะประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นนั่นเองค่ะ
รวมไปถึงการสร้างจิตสำนึกนะคะในการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ
และชุมชนด้วยปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมอันดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีการพัฒนานะคะในเรื่องของด้านการกีฬาค่ะพี่มนต์เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนนะคะในจังหวัดของเราเอ่อได้มีการใช้เวลาว่างนะคะให้เป็นประโยชน์ด้วยการเล่นกีฬาค่ะ แล้วก็จะมีการส่งเสริมสนับสนุนกีฬาทุกระดับทุกประเภทเลยนะคะ
นอกจากนี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะยังได้มีการพัฒนาสนามกีฬานะคะนั่นก็คือสนามกีฬาหมอนไม้นะคะให้เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาและศูนย์กีฬาสำหรับกีฬาทุกประเภทเลยให้ครบถ้วนและมีมาตรฐานซึ่งเราเคยประชาสัมพันธ์ไปว่าให้มาออกกำลังกายกับฟิตเนสของเรานะคะตอนนี้ก็เครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ในการออกกำลังกายของเรานะคะก็นำมาใหม่เป็นการปรับปรุงนะใช่ก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่นำมาใหม่เครื่องเล่นใหม่เลยใช่ค่ะ
สามารถมาใช้บริการได้นะคะแต่ก็อย่างที่รู้กันมานะคะว่าเราได้มีพายุเข้ามานะคะก็มีการปรับปรุงอยู่นะคะตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะพร้อมสำหรับบริการทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเอื้อนะคะต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีสนามกีฬาหรือสถานที่ที่มันปลอดโปร่งปลอดภัยนะคะ ก็จะส่งเสริมให้กับพี่น้องประชาชนได้มีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าอากาศปลอดโปร่งปลอดภัยก็ถือว่าเป็นการทำให้สุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะสุขภาพที่ดีไม่มีขายนะคะอยากได้ต้องหาเอาเองนะคะนะเรามาต่อกันที่ยุทธศาสตร์ที่เจ็ดค่ะน้อง
ใช่ค่ะ อา ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ เจ็ด นะคะ เป็นเรื่องของด้านการเมืองการปกครองค่ะ และการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลค่ะพี่มนต์
นั่นก็คือการส่งเสริมสนับสนุนนะคะกิจกรรมในการเทิดทูนนะคะและรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็การยึดหลักธรรมาภิบาลนะคะ ก็จะใช้หลักนี้นะคะ เพื่อบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีนั่นเองนะคะ ให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลสามารถตรวจสอบได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีการพัฒนาส่งเสริมกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะในการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีนะคะเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นภาครัฐภาคเอกชนและหน่วยงานอื่นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่เราได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะว่าเราเนี่ยช่วงนี้เนี่ยโซเชียลมีเดียเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆนะคะ เราก็เลยมีการส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการใช้สื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะการสนับสนุนสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียนะคะก็จะเป็นหนึ่งยุทธศาสตร์หลักนะคะที่เราจะร่วมกันขับเคลื่อนงานด้านต่างๆให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าและก้าวไปพร้อมๆกันทั้งพวกเราและพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างณตอนนี้เองนะคะ เราก็ใช้สื่อโซเชียลมีเดียนี่แหละค่ะ เป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ ทั้งภารกิจกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยได้จัดทำขึ้นผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียนี้ด้วยเช่นกันนะคะพี่มนต์ใช่
ใช่ค่ะซึ่งยุทธศาสตร์ทั้งเจ็ดยุทธศาสตร์ที่ผ่านมาที่เราเล่าสู่กันฟังวันนี้นะคะก็ได้มีการขับเคลื่อนงานในด้านต่างๆแล้วเราก็ได้นำผลงานนะคะมาได้ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้ท่านได้ติดตามนะคะซึ่ง แผนงานต่างๆตามยุทธศาสตร์ของเรานะคะก็ได้ ขับเคลื่อนนะคะโดยคณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะภายใต้การนำของ
ค่ะ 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 ภายใต้การนำของท่านชัยศิริสุภรักษ์จินดานะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะได้ขับเคลื่อนงานด้านการท่องเที่ยวนะคะโดยเน้นนะคะนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนในพื้นที่ได้รู้จักกันนะคะเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้ระบบเศรษฐกิจ
อา ค่ะ
พัฒนาศักยภาพในการแข่งขันกับประเทศอาเซียนนั่นเองค่ะ
ค่ะ และวันนี้ค่ะพี่มนต์เราก็เลยได้รวบรวมนะคะสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปชมทั้ง เก้า อำเภอเลยอ่าตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะว่าจะมีที่บ้านด้วยหรือเปล่าเอ
อ่ารับรองเลยนะคะว่าสถานที่
อ
เก้า อำเภอนี้นะคะ คุณผู้ชมต้องอาจจะเคยไปบ้างอ่าหรืออาจจะไม่เคยไปบ้าง เราถึงอยากนำมาเสนอในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวให้ทุกท่านนะคะ ได้ไปรับชมกันเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยทำสื่อประชาสัมพันธ์นี้นะคะ ในรูปแบบคลิปวิดีโอสั้นค่ะ ก็จะเป็น อี พี แรกเลยนะคะ ที่เรานำมาเสนอในรายการนี้นะคะ ก็ไปรับชมสถานที่ท่องเที่ยวกันเลยค่ะ อบจ.ชวนเที่ยว ชื่นชมวิถีชีวิตแหล่งวัฒนธรรม และประเพณีอันดีงาม เส้นทางท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ทั้ง เก้า อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอพิชัย บ้านท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก เมืองผู้กล้า พระยาพิชัยดาบหัก สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ที่มีการจัดแสดงชีวประวัติท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก และมรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่น อำเภอตรอน สักการะขอพรพระอกแตก วัดบ้านแก่งใต้ และสะพานแขวนบ้านแก่ง อำเภอทองแสนขัน บ่อเหล็กน้ำพีหนึ่งเดียวในโลก สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติ อำเภอน้ำปาด ต้นสักใหญ่ อายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี ต้นสักที่ใหญ่ที่สุดในโลก ณ อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ อำเภอบ้านโคก รับลมหนาวชมทะเลหมอกที่ภูสนาว จุดชมวิวทะเลหมอกพร้อมกับสกายวอล์กสุด unseen ช่องมหาราช ตลาดการค้าชายแดนไทยลาว บ้านบ่อเบี้ย โดยทุกวันอาทิตย์จะเปิดเป็นจุดค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว อำเภอท่าปา ชมวิวสวยตากลมเย็นท่ามกลางธรรมชาติที่เขื่อนสิริกิติ์ ซึ่งเป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรและการอุปโภคบริโภค และจุดชมวิวเขื่อนดิน ณ บ้านท่าเรือ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ สักการะหลวงพ่อเพชร วัดท่าถนน อำเภอลับแล วัดพระแท่นศิลาอาสน์ โบราณสถานคู่เมืองลับแล ซุ้มประตูเมืองลับแล และพิพิธภัณฑ์เมืองลับแล สถานที่รวบรวม เรื่องราวประวัติของเมือง วิถีชีวิต และขนบธรรมเนียมการใช้ชีวิตของผู้คนในเมืองลับแล และน้ำตกแม่พูน น้ำใสไหลเย็น นั่งแช่น้ำ สูดอากาศสดชื่น รายล้อมด้วยต้นไม้นานาชนิด อาเป็นยังไงกันบ้างคะกับแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์พี่มนต์ชมแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ยังมีบางที่ที่ยังไม่ได้ไป จะต้องหาเวลาไปแล้วค่ะน้อง
อ๋อ ใช่ค่ะต้องไปนะคะก็อยากฝากทุกท่านนะคะก็แหล่งท่องเที่ยวที่เรานำมาเสนอวันนี้นะคะก็มีทั้งเก้าอำเภอเลยนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านไปลองเที่ยวกันดูนะคะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยยังมีอีกหลายที่เลยนะคะที่เราเองเนี่ยก็ยังไม่เคยได้ไปอา
วันนี้นะ ใช่ บางท่านนะ อยู่อำเภอนี้
ใช
ล่องไปเที่ยวอำเภออื่นบ้าง เผื่อใครที่ยังไม่มีเนื้อคู่จะได้เจอเนื้อคู่ในอำเภออื่นด้วยนะ
อืม โอ้โฮ
แต่มีบางท่านนะ อยู่อำเภอนี้นะแต่ยังไม่เคยไปเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวนี้ในอำเภอตัวเองเลยยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะว่า
ค่ะ อา ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ให้ไปลองก้าวออกจากบ้านไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ อย่างน้อยก็เป็นการร่วมกันขับเคลื่อนนะคะ แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็คือรวมไปถึงระบบเศรษฐกิจด้วยร่วมกันขับเคลื่อนไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ในรูปแบบ
ค่ะพี่มนต์
คลิปวิดีโอสั้นนะคะ โดยใช้ชื่อว่าอบจออนทัวร์นั่นเองค่ะ
อะฮะ
ด้วยการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ใน ในด้านคลิปวิดีโอสั้นเนี่ยเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพของกลุ่มเครือข่ายอาชีพองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะไปดูกันได้นะคะในของเรื่องของอบจ. on Tour นะคะ เพราะว่าอย่างที่มนพูดไปเนี่ยคือมีหลากหลายมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนะ ก็ยังมีเรื่องสวน
ใช่ค่ะ
เออไปเที่ยวสวนพาไปบุกสวนพาไปบุกวัด
อืม ใช
โอ้โห
่
หลายบุกเหลือเกินนะคะ ก็อยากจะให้
ไม่ว่าจะเป็น สายกินอ่าสาย่มูมีหม่
อ่า ใช ใช
ดเลยอาชีพการส่งเสริมอาชีพมีหมดเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะนำมาให้ได้รับชมกันใน อี พี ถัดๆไป
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วพี่มนต์เราพูดกันไปแป๊บๆ
ค่ะ
อ้าว จะหมดเวลาแล้ว โอ้โห นี่ก็ถือว่าเป็น อี พี แรกนะคะที่เราได้จัดทำขึ้นมานะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะก็ได้คอยติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่ารายการคุยข่าวอบจเนี่ยมันก็จะพูดถึงในเรื่องของภารกิจโครงการกิจกรรมต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะที่ได้จัดทำกันนะคะว่าเราเนี่ยมีไปทำโครงการที่ไหนบ้างนะคะ มีไปทำภารกิจหน้าที่ที่ไหนบ้างก็จะได้รับชมกันนะคะ ผ่านทางรายการนี้และก็ช่องทางการติดตามของพวกเราด้วยค่ะพี่มนต์
ใช่ค่ะอยากจะฝากกันไว้นะคะไว้ช่วยติดตามนะคะข้อมูลข่าวสารนะคะหรือว่ามีอะไรท่านก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะทาง
ค่ะ
สื่อสังคมออนไลน์ของเราขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ในหลายๆช่องทางค่ะประกอบไปด้วยเพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ Facebook อบจ. on Tour ค่ะ
เว็บไซต์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ตอนนี้ยอดฮิตมากก็คือ TikTok นะคะ อบจ.อุตรดิตถ์ค่ะ
รวมไปถึงนะคะ YouTube นะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะถ้าใครชอบชมอะไรยาวๆชมที่ YouTube ถ้าชอบอะไรสั้นๆให้ดูที่ TikTok
TikTok อ่า ค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้ค่ะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะต้อง ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะในทุกวันพุธช่วงเวลา
ใช่ค่ะพี่มนต์
สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทาง Facebook Page องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะกับรายการคุยข่าวอบจ.ค่ะ แล้วพบกันวันพุธหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ